จะทำอย่างไรให้บ้านน่าอยู่ ขณะที่มีคนตาย สถาปนิกช่วยได้ไหม
ผมว่าคงไม่มี ใครที่จะเตรียมออกแบบบ้านไว้สำหรับ ให้คนตายอยู่นะครับเพราะฉะนั้นในสภาวะการตอนนั้นที่เกิดขึ้นคือมีคนตายเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ ผมว่า ตอนนั้นเราจะใช้พื้นที่ตรงไหนทำอะไรในกรณีที่ต้องเอาศพไว้ในบ้านเนี่ยนะครับก็คงไม่ได้เป็น ก็ตามมีตามเกิดตามสภาวะการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่างกรณีของคนอิสลามเวลาท่านเสียชีวิตเนี่ยนะครับท่านก็ต้องเอาไว้ที่ในบ้านแล้วก็ต้องฝัง ให้เสร็จภายใน 24 ชั่วโมงนะครับก็ไม่ได้เตรียมที่ตรงไหนเอาไว้ว่าถ้าเกิดอย่างนี้จะต้องเอาไว้ตรงไหนเนี่ยนะครับก็ตามมีตามเกิดเพราะฉะนั้นในกรณีของคนตายในบ้านก็คงไม่ได้เป็นปัญหาอะไรนะครับในเรื่องของบ้าน
24 ชั่วโมง
นะครับ
แต่เมื่อสมมุติว่าศพอยู่ที่บ้าน
ครับ ครับ
มันจะมีคนกลัว
ครับ
เราไม่กลัวแต่ว่าลูกกลัวหลานกลัวคนทำงานบ้านกลัววิ่งกันโอ้
ครับ
อาจารย์ครับ
น่าดูเลยแมวเมอโอ้โห
ครับ
สังเกตนะครับ คนที่ตายในบ้านเนี่ยส่วนใหญ่คือญาติพี่น้อง
อืม
ความกลัวเนี่ยมันไม่เหมือนคนแปลกหน้า
อืม
ศพคนแปลกหน้าเข้ามาอยู่ในบ้านมันโอ้โหมันจะลดลงไปเยอะดีไม่ดีได้หวย
อ๋อ มันจะลดลง
ฮะ
นะ
ฮะฮะ
คนไทยจะเป็นอย่างนั้นนะแต่ที่อาจารย์พูดถึงตายขึ้นมาเนี่ยผมว่ามีประเด็นที่สำคัญ
เออ
ควรจะตายในบ้านดีหรือไปตายโรงพยาบาลดี
อืม
ถ้าป่วยเรื้อรังขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วจะต้องเป็นมะเร็งถึงที่สุดจะต้องตายเนี่ยตายที่บ้านดีหรือตายที่โรงพยาบาลดี
หมอว่าไง
ถ้าให้ผมเลือกได้โดยส่วนตัวนะผมขอตายที่บ้าน
อืม
โอกาสตายสบายสูงกว่าอยู่โรงพยาบาล
อืม
ตายสบายทั้งคือไม่โดนเครื่องอะไรเข้าไปเต็มเป่านะฮะทั้งเครื่องช่วยหายใจแล้วก็สมองตายไปแล้วหมอก็ยังเป่าอยู่นั่นแหละ
ครับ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  ฮะ
แล้วญาติก็เห็นว่าเอ๊ยยังเป่าอยู่ชีพจรยังเต้นอยู่ก็ไม่กล้าบอกให้หมอหยุด
บางทีหัวใจหยุดแล้ว
ครับก็ยังไปปั๊มขึ้นมา
หมอยังมีปั๊มมีเครื่อง
ครับ
อืม
กระตุ้นเหมือนเตารีดสองอัน
ครับ ฮะ
ผมไปพอดีเห็นแม่ผม
อืม
หมอขึ้นไปทั้งตัวเลยนะ
ครับ
แล้วเอาไอ้เตารีดสองอันเนี่ย ปึ้ง
ไม่ใช่เตารีดอาจารย์เครื่อง
แม่ ก็เด้ง รู้เครื่องปั๊ม
หมาเตารีดน่ากลัว
ผมเรียกเตารีดดูดีหน้าตาเหมือนเตารีดเลยเครื่องปั๊มหัวใจกดที่หน้าอก
เออเออ
เนี่ยพอ
มันส่งไฟฟ้าเข้าไป
ส่งไฟฟ้าเข้าไปปึ้งโอ้โหแม่ก็
ดิ้น เด้งขึ้นมาที
เด้งก็เด้งขึ้นมาอย่างเงี้ย ปั๊มปึ้งอยู่ 2-3 ทีโอ้ดูนะตอนนี้สุดก็ตาย
ครับ
ตกลงหมอคิดว่าตายที่บ้าน
ตายที่บ้านเนี่ยมีตายอย่างเป็นมนุษย์มากกว่าตายที่โรงพยาบาลอันที่หนึ่งนะฮะอันที่สองคือว่าค่าใช้จ่ายน้อยกว่ากันมหาศาล
อืม
ค่าใช้จ่ายในช่วงก่อนตายที่โรงพยาบาลเนี่ยนะครับมหาศาลจริงๆดูกรณีอะไรกักศพที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งกักศพเนี่ยอันนั้นคืออุบัติเหตุแล้วก็
อืม ครับ ครับ
2-3 วันเองนะหมดเป็นแสนเลย
อืม
เวลาที่คุณพ่อก่อนจะเสียเนี่ย หมอก็แนะนำบอกว่ากลับไปที่บ้านดีกว่านะฮะเราก็พาคุณพ่อกลับบ้าน พอกลับมาเดี๋ยวท่านก็ทรุดเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้พวกเราก็ตัดสินใจกันไม่ได้รวนเลแล้วบอก ไม่ไปถามคุณหมอหรือว่า
อืม
ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วทำยังไงช่วยได้เปล่า
อืม
ก็ต้องถามคุณหมอ
ครับ
คุณหมอก็ในเมื่อ คุณอยากจะมาหาหมอหมอก็ต้องรับสินะ
อืม
ก็เป็นอะไรเขาก็ช่วยทำให้ได้ทั้งมันจวนแล้วนะจวนจะตายแล้วก็ทำให้ฟื้นได้
อืม
แต่ทีนี้เราเป็นลูกเป็นหลานเนี่ยทำยังไง
ไปถึงตรงนั้นมันตัดสินใจลำบาก
ทั้งที่รู้ อ้าวมันหลายคนนะถ้าเราคิดอย่างคุณหมอบอกเนี่ยตายธรรมชาติมันก็ยังไงก็ต้องตาย
อืมอืม
แต่ทีนี้บางคนบอกอ้าวก็ยังไม่ตายอ่ะยังมีปัญญาช่วยทำไมไม่ช่วย
อืม
คุณหมอรู้ไหมว่าผมประสบการณ์เหมือนกัน
เนี่ยลำบากอย่างเงี้ย
ผมเนี่ยลูก3 คน
อืม
แม่ผมมีลูก3 คนนี่สมมตินะ1 2 3อย่างนี้นะ ถ้ามีคนหนึ่ง บอกต้องช่วยสุดฤทธิ์ไม่มีทางอื่น
อืม ไอ้สองคนนี้ลำบากละ
ไอ้2 คนนี้แพ้โหวตทุกที
อืมใช่
ไม่กล้าพูด
คนเดียวเนี่ย
ใช่
เออ
ใช่
คนเดียวมันชนะทุกทีเลย
อันเนี้ยต้องทำความเข้าใจกับคนทั้งสังคมเลยเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะอาจารย์ทราบไหมครับ ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของเราเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ใช้จ่ายกับการรักษาพยาบาลแล้วก็ส่วนใหญ่ใช้จ่ายก่อนตายเนี่ยนะฮะ กำลังเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเศรษฐกิจ หมายความว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเร็วกว่าเงินรายได้ที่เราหาได้ถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับประเทศเจ๊งนะ
อืม